เราก็มาต่อเนื่องเลยนะจากวัดสิริวรรณาวาสนะ ก็สามารถเดิน ทะลุ มาที่วัดบ่อทรัพย์ได้เลยนะ วัดบ่อทรัพย์ก็เป็นวัดโบราณอีกแห่งหนึ่งนะ ก็ตั้งแต่ ปี 2385 นะตามประวัตินะฮะ วัดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่อาจารย์โอเล่นะรายการ The Ghost Secret นะได้มาทำรายการนะ ใครอยากรู้ว่าวัดนี้มีพลังงานอย่างไรก็ ลองไปติดตามดูในรายการได้เลยนะก็จะมี ที่ โบราณ หลายที่เหมือนกันนะ บางที่ก็ได้รับการบูรณะ นะฮะ เดี๋ยวเรา ดูนะบริเวณวัดนี่คือร่มรื่นมากเลยนะครับ
กลางสายหมอกเย็นไหวแสงจันทร์ทอดลงบนใบไม้ ฉันยืนอยู่ตรงนี้ใต้ฟ้ากว้างใหญ่ สิ่งมหัศจรรย์ศักดิ์สิทธิ์ในใจเสียงลมพัดไกลเสียงหัวใจเรียกหาฉันสัมผัสได้ แม้มองไม่เห็นตา
เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะตามประวัติ กล่าวไว้ว่ามีอายุ100 ปีนะฮะก็ถือว่า เก่าแก่เลยทีเดียวนะ นี่ก็เป็นทางขึ้นเลยนะก็เป็น บันไดขึ้นนะไปตามไหล่เขา ก่อนเราจะ ขึ้นไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะนี่ทางผ่านนะฮะ ก็จะเป็นพระนอนนะนี่ นะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินขึ้นไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ นี่ระหว่างทางขึ้นนะ เทวดาก็ให้พรนะฝนลงปล่อยๆนะฮะ ทางเดินก็ร่มรื่นนะฮะ วันที่เราไปไม่ร้อนนะเพราะว่า ฝนตกนะฮะนี่เลย นะคนก็มาเยอะพอสมควรนะ ดูจากรองเท้านะฮะ นี่เลยนะฮะอันนี้ก็ เหมือนศาลานะฮะ ถ้าใครดูรายการ The Ghost Secret นะ ตรงนี้นะฮะที่ว่าอาจารย์เล่มาทำพิธีแล้วก็มีเคสตัวอย่างมานะฮะ นี่ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ หลายอย่างด้วยกันนะให้เราได้ กราบไหว้นะฮะ แล้วก็จะมีนี่เลยผ้าแดงนะ เพื่อเอาไปผูก ที่ องค์ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ก็สามารถ เช่าจากที่นี่ได้เลยนะก็ถือว่าเป็นการทำรงบำรุงวัดนะฮะ เราได้ผ้าแดงมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไป ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยกันนะครับ นี่ทางขึ้นนะยังเป็นป่าร่มรื่นอยู่เลยนะตรงนี้จะเป็นศาลเจ้าพ่อเสือนะฮะ ตรงทางขึ้นไป สักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ นะ คนก็มาสักการะกันเยอะเลยวันนี้นะฮะนี่นะฮะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ มองไปด้านหน้านะ นี่จะเห็นทะเลสาบสงขลานะฮะ ซึ่งเป็นมุมสวยงามเลยทีเดียว นะครับ หลังจากที่เราผูกผ้าแดงองค์ท้าวเวสสุวรรณเสร็จนะครับ เราก็ลงมาสักการะ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูบ่อน้ำมนต์นะคิดว่าเป็นบ่อน้ำมนต์ที่ลึก ตั้งแต่เคย ไปเที่ยววัดมานะ นี่ดู คนกลัวความสูงแบบผมนี้มองได้ไม่นานนะขาสั่นเลยทีเดียว นะฮะ แล้วเราก็ไปดูนะ ต้นกำเนิดของชื่อวัดชื่อว่าบ่อทรัพย์นะครับ บ่อทรัพย์นี้ทรัพย์คือซอโซ่แม่อากาศบ่อใบไม้นะ นี่ ตอนหลังก็เพี้ยนมาเป็นบ่อทรัพย์ซึ่งแปลว่าทรัพย์สินนะ นี่เป็นบ่อโบราณนะ กว้าง7 เมตรนะฮะ แล้วก็เป็นสีฟ้ามรกตแบบนี้นะฮะ ซึ่งสมัยก่อนคนก็ใช้เอาไปดื่มนะรักษาโรคนะฮะ นี่ป้ายหน้าวัดนะครับ สวยงามอย่าลืมมาสงขลาก็แวะมานะ ไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณที่เก่าแก่ได้ที่วัดบ่อทรัพย์นะครับ
กลางสายหมอกเย็นไหวแสงจันทร์ทอดลงบนใบไม้ ฉันยืนอยู่ตรงนี้ใต้ฟ้ากว้างใหญ่ สิ่งมหัศจรรย์ศักดิ์สิทธิ์ในใจเสียงลมพัดไกลเสียงหัวใจเรียกหาฉันสัมผัสได้ แม้มองไม่เห็นตา